สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวน มื้อนี้จะเข้ามาสวนอีกมื้อหนึ่งเด้อทุกคน วันนี้แม่น้องไอติมลุยสวนจะพาเพื่อนๆ FC ทุกคนพี่น้องชาวทุเรียนและไม่ได้ทำทุเรียนเนาะวันนี้เรา พี่น้อง ทุเรียนใกล้จะออกดอกแล้ว วันนี้เราจะมาทำ กิ่งหรือว่าแขนงทุเรียน เราจะมาแต่งกิ่งแขนงทุเรียนออกมา เพราะว่าให้กิ่งก้านสาขาเขาโล่งเนาะพี่น้องมื้อนี้เขาจะมาทำให้ เขาโล่งเตียนไปเลยพี่น้อง รวมถึง ข้างบน อันนั้นข้างบน แล้วก็ ข้างล่าง อ่ะมื้อนี้แม่น้องไอติมจะพาพี่น้องมาแต่งกิ่งแขนงทุเรียนเตรียมตัวเพื่อจะให้ออกดอก อีกไม่กี่วันข้างหน้า ไม่กี่วันข้างหน้ากี่วันพี่น้องก็เกือบประมาณเป็นเดือนๆเลยทุกคนเนาะวันนี้เราจะมาเตรียมพร้อม เพราะว่า ใบรุ่นนี้แหละ เราจะเอาดอกเขา ปะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยทุกคนว่าเราจะทำยังไงปะ มารุ่นเบิ่งกัน นี่ทุกคนเราก็จะมาตัดกิ่งของแขนงของทุเรียนนี่เนาะนี่ มาออกมาออกให้หมดเลย เพราะว่าถ้าเราไม่แต่งกิ่งแขนงเนี่ย เขาก็จะมาแย่ง ปุ๋ยแย่งอาหารที่เราให้ทุเรียนเนี่ย ไปกินเนาะ คราวนี้เราก็เลยจะมาตัดแต่งออกเนี่ย ทำไมเราต้องตัดแต่งกิ่งตรงนี้ทุกคน ก็เวลาทุเรียนเขาออกลูกออกดอกนะ เวลาเขาเนี่ยตาดอกเขาจะออกมาอย่างเงี้ย เขาจะออกในกิ่งก้านของเขาแบบนี้เนาะ วันนี้เราก็เลยต้องมาเคลียร์ให้เขาเนี่ย ตัดแต่งออกไปเลยทุกคนนี่ ดูด้วยดูกันไปยาวๆทุกคน พี่น้องชาวสวนทุเรียนเพิ่นกะฮู้ดีเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดเป็นมือใหม่ที่ว่า กำลังเฮ็ดทุเรียนบ่ฮู้ว่า จะใช้วิธีใดช่วงเอาดอกหรือว่า เฮ็ดจังใดกันนี่แหละก็มาเบิ่งแล้วก็ไป ปรับปรุงใช้ ในของเจ้าของเนาะทุกคนเนาะ และสำหรับแม่น้องไอติมก็ เอาความรู้ ของตัวเองที่ปรับปรุงที่เคยใช้เคยอยู่ตรงนี้มาเนาะประมาณ5 ปี 6 ปีแล้วมั้งค่าไม่นับรวมนะ ประมาณ 5-6 ปีที่ว่าเราทำทุเรียน แต่ว่าถ้าเรามาอยู่ตรงนี้จุดนี้ประมาณ10 ปีเนี่ยเราก็ถึงจะปึกสำใดก็อาจจะมีในหัวมั่งทุกคนเพราะว่าเราทำด้วยมือเนาะแล้วเราก็ นั่นนี่เดี๋ยวแม่น้องไอติมก็จะขึ้นไปข้างบนทุกคนตอนนี้เรามาทำข้างล่างก่อน มา ไปมันอย่างนั้นก็ขึ้นข้างบนก่อน หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาเคลียร์ข้างล่าง ว่ามันจะโล่งเตียนยังไง ก็ดูกันไปเรื่อยๆทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาตัดอยู่ข้างบนนะทุกคนนะ อาจจะดู เพราะว่าเราตั้งกล้องอยู่ในต้นไม้เนาะ ไม่ได้เหมือนข้างล่าง อาจจะดูแบบนั่นหน่อยนะทุกคน นี่ แล้วก็ตัดแต่งออกทุกคน เบิ่งพี่น้องติมจะให้ดูนะ อันนี้เราจะหมุนกล้องมา ก็อยากให้พี่น้องเห็นไม่ใช่ว่ามาแต่งกิ่งทุเรียนยังมีการแอปมาหาหน้ากล้องอีกก็สิ่งไหนที่มันเป็นภาพที่สวยงามเราก็อยากให้เพื่อนๆเห็นนะเนาะ เนี่ยเพื่อนๆนี่ มาดูกันไปยาวๆทุกคน อันนี้เป็นทุเรียนต้นสาวนะทุกคน ปีที่แล้วก็ออกลูก แต่ว่าเขาออกไม่เยอะเนาะ อยู่ประมาณสัก 20-30 โลเนาะไอ้ต้นเนี้ยนะ ปีนี้เขาจะ ได้เท่าไหร่ เราก็ค่อยลุ้นดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ นี่เราตัดออกไปเลยทุกคน ตัดแต่งกิ่งออกไป โอ้ย ขึ้นต้นไม้ก็ต้อง save ตัวเองด้วย ไม่ save ก็ตกลงไปไม่ตายก็เจ็บตัวนะ ใครจะอยากเจ็บตัวล่ะคะ ถ้าเจ็บตัวขึ้นมาก็เสียเวลาทำงานเนาะ ขาดรายได้อีก ไม่มีตังค์ซื้อข้าวอีกพี่น้องเอ้ย เราก็ต้อง save ตัวเอง เวลาขึ้นต้นไม้ ก็ระวังด้วยนะทุกคนพี่น้องชาวสวนทุเรียน เพราะว่าเราอยู่กับต้นไม้อะเนาะ นี่ พอดีไอ เวลาเขาออกดอกมาเนี่ย มาแม่น้องไอติมจะซูมขึ้นข้างบนนะคะ เนี่ยจะเอาขึ้นข้างบนตัวนี้แม่น้องไอติมจะตั้งโทรศัพท์ไว้ตรงนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็เวลาเห็นสิ่งไม่สวยไม่งาม ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราขึ้นไปอาจจะเห็น เท้าเห็นอะไรแม่น้องไอติมเนาะ เราก็ตัดแต่งออกทุกคน อันนี้เราให้มาดูนี้ให้มาดู เรื่องจริงนะคะ เราไม่ได้ ตัดต่อมาตัดต่อว่าทำแป๊บเดียว อันนี้คือทำเป็นเรื่องเป็นราวเป็นต้นต้นไปเลยทุกคน เอาออกเลยกิ่งเนี่ย ก็เวลาที่เราจะเอาดอกเอาผลเขาเราก็นี่แหละมาทำสิ่งนี้ให้เขาก่อนเนี่ย อันดับแรกก็คือ มันก็หลายขั้นตอนแล้วทุกคนก็พี่น้องก็เพื่อนๆที่ยังไม่เคยก็กดเข้ามาดูได้ทำคลิปไว้หลายตอนหลายขั้นตอนเนาะ ขั้นตอนดูแลรักษา ขั้นตอนที่ว่าเราจะเอาดอก เราต้องทำอะไรเริ่มต้นจากเขามาก่อนเนาะแม่น้องไอติมก็มีคลิปไว้ทุกคลิปทุกคน ไม่ว่าจะคลิปจะใส่ปุ๋ย คลิปฉีดยา ทางใบก็ไปดูช่องแม่พ่อน้องไอติมลุยสวนได้ ช่องพ่อน้องไอติมลุยสวนเนี่ยเขาก็จะทำเกี่ยวกับทุเรียนเขาจะให้ความละเอียดกว่าแม่น้องไอติมเนาะ การฉีดยานะการฉีดยาพ่นยาทางใบเนาะทุกคน เนี่ยเราก็เอาออกได้เลยทุกคน นี่กิ่งแขนงร่วงไปใส่ หน้าโทรศัพท์เลยทุกคนเลย ออกไปใกล้ๆนี่แล้วก็เอาออกไปเลย ตัดแต่งกิ่งไป ปึ๊บขึ้นมาปลายสุดเลยนะพี่น้อง อันนี้ข้างบนสุดเนาะ ข้างบนสุดนี่เราก็เอาออกไปเลยเขาโล่ง เสร็จแล้วก็ไป พอหลังจากที่เราเสร็จข้างบนเราก็ไปเคลียร์ ตรงโคนเขา โคนข้างล่างเขาทุกคน โคนข้างล่างเขาเราก็ต้องเคลียร์ให้เขาโล่งให้เขา โล่งเตียนเลยให้เขาแห้งเร็วๆเนาะ ไม่ให้มี กิ่งไม้หรือใบทุเรียนเขามาปิดมาบัง เพราะว่าเวลาแดดมีลมกระโชกมาอะไรมานี่กิ่งเขาก็จะแห้งข้างล่างใช่ไหม แห้งในโคนเขาเราก็สามารถกำหนดได้ว่า เราจะอดน้ำกี่วัน โอ้ย อัน เหื่อมันเข้าตาพี่น้อง บ่แม่นความรักเข้าตาเหื่อเข้าตา รุ่นนี้บ่มีแล้วความรักเข้าตาเนาะเพราะว่ารุ่นนี้กะ เข้าสู่วัยจะเข้าวัยชราเลยพี่น้องวัยแก่พี่น้องนะก็คือวัยกลางคนแล้วเนาะแต่กะใจก็ยังสู้พี่น้องเพราะว่า ความยากจนน้ำนอนความยากจนและความปากของเราเนาะเราต้องกินไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องสู้ไปเรื่อยๆก็ต้องอดทนทำงานเนาะ อ่ะคราวนี้แล้วก็ แม่น้องไอติมก็จะพาลงไปเคลียร์ข้างล่างอันนี้ข้างบนเราเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องข้างบนเราก็แต่ง กิ่งแก่งแขนงเขาออกแล้วเนาะตอนนี้ก็เกลี้ยงปิ้นลิ้นเลยพี่น้องก็เตรียม ตัวเพื่อจะออกดอกเนาะ เนี่ยเราก็ออกแบบนี้ทุกคน เราตัดแต่งกิ่งแขนงเขานะทุกคน นี่อ่ะนี่ก็คือว่าโล่งแล้ว แล้วคราวนี้เรามาดูข้างล่าง เนี่ยข้างล่างเรานี่ยังรกอยู่เลยทุกคนถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็ ที่ทำไมเราไม่แต่ตอนแรกเราไม่อันนั้น เพราะว่าเราจะต้องแต่งกิ่งเขาลงมาเนาะเราก็ยังไม่เคลียร์หลังจากที่แต่งข้างบนเสร็จแล้วเราก็ลงมาเคลียร์ข้างล่าง ข้างล่างนี้ถ้าเอาไว้ลักษณะแบบนี้นะทุกคน เนี่ยไม่แห้งอ่ะก็ไม่แห้งง่ายๆเพราะดูไม่รู้ชั้นไหนตัวชั้นไหน เนี่ย อะไรจะเป็นเครือทวันอะไรจะเป็นใบทุเรียนเราแต่งกิ่งลงมาอะไรจะเป็นกิ่ง อันเป็นใบทุเรียนแห้งเนาะเนี่ยเขาก็จะชื้นเนี่ยเขาจะชื้นทุกคนเนี่ย นี่เขาจะชื้นเขาไม่แห้ง นี่เขาก็ยังไม่เครียดเนี่ย เราก็ต้องมาเคลียร์โคนเขาให้โล่งให้เตียนไปเลย วันนี้เรามาเคลียร์ข้างล่างกันทุกคนว่า ก็จะเคลียร์ข้างบนและข้างล่างประมาณไหนอ่ะติดตามไปเรื่อยๆทุกคน ก็คือเราจะเอาคาดนะคะ ทุกคนเอาคาดมาดึงเนี่ยมาคาดโคนเขา คาดออกเลยใบทุเรียนเครือทวันเนี่ย คาดออกมาให้หมดทุกคน คาดออกให้ห่างๆโคนเขาเลยนะ ไหนที่เป็นหญ้าเป็นอะไรเราก็ถอนออกได้เราก็ถอนออกให้เขาเลย เนี่ยแล้วก็คาดออกประมาณนี้ทุกคน เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวแม่น้องไอติม ขอทำแป๊บหนึ่งก่อนทุกคน ยังไงเขาก็มีหญ้าเราก็ เอาเครื่องมาตัดหญ้าออกก่อน เราตัดหญ้าออกให้เขาโล่ง เนี่ยเราเอาเครื่องมาตัดหญ้าให้เขาออกนะทุกคนเดี๋ยวแม่น้องไอติมขอตัดหญ้าแป๊บ นี่ก็คือสำหรับที่เรามาเคลียร์ ใต้โคนเขาเนาะทุกคน ให้โล่งให้เตียนไปเลย ข้าวปีนี้ก็ ไม่กี่วันก็ข้าวฝนไม่ตกลงมาก็คือแห้ง ถือว่าฝนตก ยังไงมันก็จะหมดหน้าฝนแล้วเข้าสู่หน้าหนาวเลยเนาะ ถ้าเราจะเอาดอกเมื่อไหร่แล้วก็ ทำการอดน้ำก็อยู่ที่ว่าเขาจะแดดแรงแดดลม ถ้าว่าเขาแดดลม เขาก็จะแห้งเร็วถ้าเขาแดดแบบ ไม่มีลมก็อาจจะช้าหน่อย เราก็กำหนดวันเอาแล้วก็มาดูหน้าดินเราแล้วก็ดูใบทุเรียนเราว่า เวลาที่เขาแห้งเนี่ยเขาก็จะมีใบเปลี่ยนแปลงเหมือนกันทุกคนเขาจะมีสลดแล้วก็ใบร่วงก็ ดูแล้วเข้ามาดูนะคะ อันนี้ก็คือโล่งเตียแล้วทุกคนก็ประมาณนี้ ก็นั่นแหละเอาออกนอกทรงพุ่มของเขาเนี่ยประมาณอยู่ในทรงพุ่มเขาตรงไหนเขาก็จะมีรากเขาถึงนั่น อันนี้ก็ถือว่าเคลียร์ยังไม่ได้มาตรฐานมากทุกคนแต่ว่าให้ดูตัวอย่างแม่น้องไอติมก็จะเคลียร์ไปอีกเรื่อยๆเนาะ ก็ประมาณนี้ทุกคน เรามาเคลียร์ต้นทุเรียนเตรียมตัวเพื่อจะออกดอก อยู่ในลำต้นและในข้างล่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือทำให้โล่งไปเลยอ่ะ รากเขาก็ขึ้นมาเยอะเนี่ยราก เยอะมาก ประมาณนี้ทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็เคลียร์ข้างล่าง โล่งเรียบร้อยทุกคนสะอาดโล่งเนาะ นี่แหละ เราเตรียมตัวที่จะออกดอกเราต้องให้ต้นทุเรียนเราเป็นแบบนี้นะทุกคนโคนทุเรียนนะคะ นี่เขาก็จะแห้งเร็ว แต่คราวนี้ข้างบนก็เช่นกันทุกคน เนี่ยข้างบนก็ตัดแต่งกิ่งแขนงเล็กๆน้อยๆออกเนาะ เพราะว่าทุเรียนเวลาออกลูกเนี่ยเขาจะออกตามกิ่งก้านสาขาเขาแบบนี้ทุกคน เนี่ยเขาจะออกเนี่ยเขาจะเกิดตาดอกแถวๆนี้ พอทำให้เกิดตาดอกเขาก็จะมียามาสิทธิ์เขาแหละช่วงเปิดตาดอกเนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามไปยาวๆตอนนั้น ตอนนี้ก็ ดูขั้นต้นนี้ก่อนนะทุกคน นี่ ขั้นตอนนี้ก่อน ก็ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ ทั้งเคลียร์หญ้าทั้งแต่ง กิ่งแขนงข้างบน แล้วถ้ามีหญ้ามีอะไรแล้วก็เอาเครื่องตัดหญ้าเรามาตัดรอบๆนอกซะ รอบๆทรงพุ่มเขานะ แล้วค่ะ เราจะเอามาตัดตรงนี้เลย มันก็ไม่ได้ เพราะว่ารากเขาเยอะนี่ ตรงนี้เรา ก็เคลียร์พวก เครืออะไรออกดึงออก เราจะเอาหญ้ามาหญ้า เครื่องตัดหญ้ามาหมุนก็ไม่ได้ เขาจะมาทำลายรากเขาเนี่ยรากกินปุ๋ยเขานะเนี่ย รากนี้กินปุ๋ย ส่งน้ำส่งอาหารขึ้นไปข้างบน นี่ก็คือให้ปุ๋ยลงไปไม่กี่วันก็ได้กินเลย เพราะว่าเป็นรากที่ ตื้นมากๆเนาะทุกคนทุเรียนเขาเป็นรากตื้น เอาสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมลุยสวนก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง มาเอาประสบการณ์มาแชร์ให้พี่น้องเนาะไม่ใช่จะพูดคำว่าแบ่งปันก็ใช่จะพูดคำว่าเอาประสบการณ์ของตัวเอง เนาะมา ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รู้ บางคนที่ท่านรู้ก็รู้ไปท่านก็รู้อยู่แล้วเพราะท่านเป็นคนทำทุเรียนก่อนแม่น้องไอติมเนาะ เราก็ไม่พูดถึงเขาเพราะว่าท่านเก่งแล้วเราก็ดูท่านเราก็มาทำแต่อันนี้เป็นประสบการณ์ของเราเนาะ ก็ทุกคนก็อยากจะมาเรียนรู้ก็คือเข้ามาดูช่องแม่น้องไอติมลุยสวนช่องพ่อน้องไอติมลุยสวนให้ความรู้การดูแลรักษาทุเรียนตั้งแต่เล็กจนโตแล้วก็ปลูกด้วยทุกคนทุกอย่างที่ในสวนก็เรามาลุยนะคะ เอาประสบการณ์ของตัวเองสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องจงโชคดีมีเงินใช้ แล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะเพราะว่าเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาว ลูกหลานของท่านก็ดูแลด้วยจาก ความเป็นห่วงเป็นใยจากช่องแม่น้องไอติมลุยสวนจ้า